สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ คลิปนี้เราจะมาดูรถกระบะตอนเดียวขับเคลื่อน4ล้อจากค่ายนิสสัน อย่าง Nissan Navara SC SL 6MT 4 Wheel Drive เรามาดูกันว่ารูปลักษณ์ดีไซน์ ออปชันที่ให้มา รวมถึงราคาว่าเป็นอย่างไรบ้าง ไปชมกันเลยครับ เริ่มจากภายนอกกันก่อนเลยครับ ไฟหน้าเป็นแบบฮาโลเจน multi-reflector ไฟเลี้ยว ไฟหรี่ built-in อยู่ภายในโคมเดียวกัน กระจังหน้าสีดำขนาดใหญ่ดีไซน์แข็งแกร่งดุดัน พร้อมโลโก้นิสสันแบบโครเมียมอยู่บริเวณกึ่งกลาง กันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถพร้อมแผงกันกระแทกด้านล่าง ขนาดล้อและยางขนาด 205 ขอบ 16 ล้อกระทะเหล็ก ล้ออะไหล่ก็เป็นล้อกระทะเหล็กขนาดยางเท่ากัน ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบอิสระปีกนกคู่พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลง ระบบเบรกด้านหน้าแบบดิสเบรกพร้อมครีบระบายความร้อน โคมไฟเลี้ยวด้านข้างเป็นโคมสีขาวติดอยู่บริเวณแก้มข้างทั้งสองฝั่งซ้ายขวา กระจกมองข้างและมือเปิดประตูสีดำ ตัวกระจกมองข้างปรับมุมด้วยไฟฟ้าพับเก็บแบบแมนนวลครับ เสาอากาศวิทยุเป็นแบบเลื่อนขึ้นลงอยู่บริเวณเสา A ไม่มีบันไดข้างมาให้ครับ บริเวณกระจกด้านหลังมีเหล็กกันกระแทกมาให้ พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED บริเวณหัวเก๋ง และจุดนี้ครับที่เป็นจุดเด่นของนิสสันตอนเดียว 4x4 เลย คือมีที่เหยียบบันไดด้านข้างกระบะ built-in ติดตัวรถมาจากโรงงานเลยครับ ไว้เหยียบขึ้นลงท้ายกระบะ หรือยกขนของขึ้นก็สะดวกสบายครับ ฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งซ้ายจุน้ำมันเชื้อเพลิงได้ 80 ลิตร และที่สำคัญเลยก็คือ ฝาถังน้ำมันนั้นไม่สามารถเปิดจากห้องโดยสารได้ครับ ต้องใช้กุญแจไขจากภายนอก เวลาจะเติมน้ำมันก็ต้องให้กุญแจกับพนักงานก่อนครับ ถึงจะเปิดถังน้ำมันได้ ตรงนี้ส่วนตัวแล้วคิดว่าเป็นจุดด้อยเลยครับ เป็นส่วนที่ต้องได้ใช้งานบ่อยๆอยู่แล้ว บริเวณด้านข้างท้ายกระบะมีตะขอเกี่ยวสัมภาระมาให้ฝั่งละ 5 จุด และที่ฝาท้ายอีก 2 จุด ช่วงล่างด้านหลังเป็นแบบแหนบซ้อนวางใต้เพลาและโช้คอัพ ผสานกับโครงสร้างชัสซีเหล็กกล้าชิ้นเดียวตลอดคัน ระบบเบรกด้านหลังแบบดรัมเบรกครับ ฝาปิดท้ายกระบะเป็นแบบล็อกซ้ายขวา ปั๊มโลโก้นูนนิสสันขนาดใหญ่ มุมล่างซ้ายมีฟอนต์อักษรนาวาร่าโครเมียม มุมล่างขวาบ่งบอกเกรด SL ไฟท้ายไฟหรี่ไฟเบรกเป็นแบบหลอดไส้ฮาโลเจนธรรมดาครับ ส่วนกันชนท้ายยังไม่มีมาให้ครับ แต่ที่มีมาให้คือกล้องมองถอยหลังติดตั้งจากโรงงาน ตรงนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นเลยครับ มีแค่เจ้าเดียวในตลาดที่ให้มา เรามาดูมิติกระบะท้ายกันบ้างครับ โดยมีความกว้าง 1,550 มิลลิเมตร ยาว 2,310 มิลลิเมตร และลึก 470 มิลลิเมตรครับ ส่วนมิติตัวรถความกว้างอยู่ที่ 1,790 มิลลิเมตร ยาว 5,235 มิลลิเมตร สูง 1,775 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 3,150 มิลลิเมตร ระยะห่างล้อซ้ายขวาทั้งล้อหน้าและล้อหลังเท่ากันที่ 1,550 มิลลิเมตร ความสูงใต้ท้องรถ 220 มิลลิเมตร น้ำหนักรถ 184 กิโลกรัมครับ เรามาดูเครื่องยนต์กันบ้างครับ โดยเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล Common Rail Direct Injection รหัส YD25DDTI ขนาด 2.5 ลิตร ปริมาตรกระบอกสูบ 2,488 ซีซี มาพร้อมเทอร์โบแปรผัน VGS Turbo และ Intercooler ให้แรงม้าสูงสุด 163 แรงม้าที่ 3,600 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 403 นิวตันเมตรที่ 2,000 รอบต่อนาที ส่งกำลังผ่านเกียร์แบบธรรมดา 6 สปีด เรามาดูภายในกันบ้างครับ แผงประตูตกแต่งด้วยการหุ้มผ้า มีช่องเก็บของและที่วางขวดน้ำ กระจกเลื่อนขึ้นลงด้วยไฟฟ้าทั้งด้านผู้ขับขี่และผู้โดยสาร เป็นกระจกออโต้แบบ one touch และระบบป้องกันการหนีบเฉพาะฝั่งคนขับ ระบบเซ็นทรัลล็อกอัตโนมัติเมื่อรถเคลื่อนตัว เบาะนั่งเป็นแบบหนังไวนิล PVC แบบ 60-40 เลื่อนหน้าหลังและปรับเอนได้เฉพาะฝั่งคนขับ มีแม่แรงและอุปกรณ์ขันล้ออยู่ด้านหลังเบาะครับ แผงบังแดดคู่หน้า ไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสาร กระจกมองหลังปรับลดแสงสะท้อนแบบแมนนวล ดีไซน์ช่องแอร์ด้านข้างเป็นแบบทรงกลม พวงมาลัย rack and pinion พร้อม power ช่วยผ่อนแรง ปรับขึ้นลงได้ 2 ทิศทาง วัสดุพวงมาลัยแบบยูรีเทน ตกแต่งด้วยแถบสีเงิน หน้าปัดเรือนไมล์แบบดิจิตอลผสมอนาล็อก เป็นเข็มวัดรอบเครื่องยนต์ฝั่งซ้าย และเข็มวัดความเร็วฝั่งขวา ตรงกลางเป็นจอดิจิตอลแสดงข้อมูลการขับขี่ ช่องแอร์ตรงกลางดีไซน์โฉบเฉี่ยว ตรงกลางเป็นปุ่มไฟฉุกเฉิน เครื่องเล่นวิทยุเป็นจอทัชสกรีนขนาด 7 นิ้ว รองรับระบบ Nissan Connect คลื่นวิทยุ FM AM เครื่องเล่น MP3 การเชื่อมต่อ USB AUX Apple CarPlay และ Android Auto มาพร้อมลำโพง 2 ตำแหน่ง ระบบปรับอากาศแบบธรรมดา มือหมุนปรับอุณหภูมิระดับพัดลมและทิศทางลม ส่วนปุ่ม AC และอากาศหมุนเวียนเป็นแบบปุ่มกดครับ มีช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์ 1 ตำแหน่ง ถัดมาด้านข้างเป็นปุ่ม diff lock เฟืองท้าย ให้ล้อคู่หลังหมุนพร้อมกัน สั่งงานด้วยไฟฟ้า ถัดมาเป็นสวิตช์ปรับการขับเคลื่อน4ล้อพาร์ทไทม์แบบ Shift on the Fly บริเวณฐานเกียร์มีช่องวางแก้วน้ำ2ตำแหน่ง เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีด ตำแหน่งเกียร์ถอยอยู่ด้านล่างข้างเกียร์ 6 ครับ วัสดุเบรกมือเป็นแบบยูรีเทน เก๊ะเก็บของที่คอนโซลด้านหน้าผู้โดยสาร มือจับภายในรถ 3 ตำแหน่ง ส่วนระบบความปลอดภัยก็จะมีเข็มขัดนิรภัยคู่หน้าแบบ 3.2 ตำแหน่ง พร้อมระบบดึงรั้งกลับและผ่อนแรงอัตโนมัติ ถุงลมนิรภัยคู่หน้า กระจกบังลมหน้าแบบอัดซ้อนนิรภัย โครงสร้างนิรภัยโซนบอดี้ คานเหล็กกันกระแทกด้านข้าง พวงมาลัยยุบตัวได้เมื่อเกิดการชนด้านหน้า ระบบตัดวาล์วน้ำมันเชื้อเพลิงอัตโนมัติเมื่อรถพลิกคว่ำ ระบบเบรก ABS กระจายแรงเบรก EBD และเสริมแรงเบรก BA กุญแจแบบรีโมทล็อกรถ และฝังชิปป้องกันการโจรกรรมครับ ราคาค่าตัวของเจ้านาวาร่าตอนเดียว 4x4 นี้อยู่ที่ 649,000 บาทเท่านั้นครับ ถือว่าราคาถูกที่สุดในตลาดแล้ว มี 3 สีคลาสสิกครับ สีขาว สีเงิน และสีเทา เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเจ้านิสสันตอนเดียว 4x4 สำหรับท่านที่ชอบความแตกต่าง อารมณ์แบบขับไปไหนก็เจอแต่ Revo D-Max แบบนี้เราขับนิสสันนี่โดดเด่นไม่เหมือนใครเลยเลยครับ แต่ละค่ายก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ ท่าน แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ